HUAWEI MatePad สองพันยี่สิบสอง ที่มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว ซึ่งมีระบบปฏิบัติการเฉพาะของหัวเว่ยที่ชื่อว่า Harmony โอ เอส สอง
แท็บเล็ตคุณภาพสูง ราคาดี เพื่อนคู่ใจสายทำงาน จอสวยคมชัด สะดวกพกพา ให้ประสบการณ์เสมือนทำงานบน พี ซี HUAWEI MatePad สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับปากกาสไตลัสที่สามารถวาด เขียน ระบาย และรีทัชรูปก็ได้ ตัวเครื่องสีเทาให้ดีไซน์ที่เรียบหรู ดูดี มีระดับ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f หนึ่งจุดหก และยังมีระบบออโต้โฟกัสอีกด้วย กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และยังสามารถบันทึกวิดีโอด้วยความคมชัดแบบ Full เอช ดี
แท็บเล็ตตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพงถึง สี่ ตัวด้วยกัน ระบบเสียง Harman Kardon ซึ่งจะให้เสียงที่ดีและสมจริง และมีไมค์ถึง สอง ตัวนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือพี่ๆวัยทำงาน แท็บเล็ตตัวนี้สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ
HUAWEI MatePad ครบจบในเครื่องเดียว ยกระดับประสบการณ์การทำงานอย่างมืออาชีพ เสมือนมี พี ซี ติดตัว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถพกไปได้ในทุกที่ ราคาโดนใจ คุณภาพอัดแน่น พร้อมข้อเสนอสุดคุ้มที่ Jaymart
หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Jaymart Shop Jaymart ไอ โอ ที และ เจมาร์ท สโตร์ ดอท คอม